ก็สวัสดีครับ สวัสดี ตามช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของเจ้าฟ้าใสกันนะครับดูครับ <laughs> ท่อครับทำใหม่แล้วครับจากท่อที่ผมบอกว่าถอดนะครับ ทำใหม่ครับเป็นท่อรถยนต์ครับ ดูครับเสียง ก็จะกูดูนิดนึงเดี๋ยวผม สตาร์ทให้ดูครับเดี๋ยวให้น้องขึ้น อยู่ในเกียร์ไหม ต้องเช็คก่อนนะครับว่าอยู่ในเกียร์ไหมก่อนสตาร์ทรถ ผมไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ นี่ ผมไม่ต้องเหยียบคลัตช์อ๋อนี่ ด้วยนี่มันหลุดนะพอทำไม ผมไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ตอนแรกก็ต้องเหยียบเลยครับ แต่ว่าน่าจะไม่ต้องแล้ว นี่ครับของผมต้อง ดึงกันริ่งลงมานิดนึงนะครับเพื่อ ดูครับ เสียงจะโอโรดหน่อยนะครับ โคตรชอบเลย นี่ผมคิดมาเองนะ ผมคิดเองนะครับ แล้วก็ไอ้พ่อ เชื่อไหม ผมเอา ท่อของรถยนต์ที่พ่อตัดไว้แล้วก็ผมลองพามาใส่ดูแล้วก็สตาร์ทผมว่าอู้ เสียงใช้ได้ว่ะ ผมเลยบอกพ่อให้พ่อเชื่อไหมนะครับ เพราะ ผมคิดเมื่อวานตอนเย็นนะครับ พ่อผมไปดนตรีแล้วก็ผมลองทำดู ก็เลยได้ผลนะครับ ผมก็เลยเสียบไว้เฉยๆไม่เชื่อม แล้วก็ ยังไม่ได้เชื่อมแล้วก็พ่อ แล้วพ่อผมกลับมาพ่อว่า แต่ผมก็ถามพ่อว่า พ่อเห็นไหมที่ผมทำท่อรถไถไว้ พ่อบอกว่าเห็นแล้ว เดี๋ยวพ่อเชื่อไหมพรุ่งนี้ พ่อก็เลยเชื่อไหมนะครับพอผมนอนอยู่ผมเพิ่งตื่นแล้วก็ผมก็มาดูเนี่ย พร้อมทุกคนเลย ผมก็ได้ท่อ <laughs> ตามสมหวังแล้วครับดูครับ พอเชื่อไหมโคตรสุดเลย นี่สุดยอดแล้วท่อนี้ผมตอนแรกผมว่าจะซื้อท่อใหม่นะแต่พอพ่อทำท่อนี้ให้รู้สึกว่ามันสุดยอดอะ เดี๋ยวผมค่อยซื้อสีเลดนะครับมาพ่น เฮ้ยผมว่าน่าจะได้นะ สีเลดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยเอาหินเจียนะครับ ปาดเป็นท่อแบบนี้ แบบให้มันเป็นรูเหมือนรถไถรถตัดนะ โอ้ โคตร โคตร โคตรดี โคตรดี โคตรสวยเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ซื้อ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูแล้วก็มาดูที่ไถด้วยนะ นี่ที่ไถก็จะไถได้แล้วนะครับ ประมาณ 2 ถึง 3 วันอีกนะ รอแป๊บครับ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูครับ ท่อก็สุดยอดครับ ท่อโหดมาก เสียงดังสุดยอดมากเลย แต่เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกนะครับ มันจะอยู่ข้